สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพญาครุฑนวโลหะรุ่นก้าวหน้ามหาเศรษฐีนะครับปี 2503 อาจารย์วราวัดโพธิ์ทองปัจจุบันพ.ศ. 2566 นะครับผ่านมาแล้วผ่านระยะเวลามาแล้ว13 ปีนะครับผม นะครับเป็นเนื้อนวะนะครับนวโลหะพิมพ์ใหญ่นะครับ สร้างในปีนะครับ 2553 นะครับ ซึ่ง ได้อัญเชิญนะครับอาจารย์วราก็ทราบกันดีว่าท่านในยุคนี้ท่านก็เป็นพระเกจิที่เสกครุฑได้ขลังที่สุด นะครับท่านได้อัญเชิญพญาครุฑนะครับทั้ง9ตนมารวมอยู่นี้ก็คือพญาครุฑ นะครับพญาสุบรรณนะครับมีร่างเป็นทองคำทั้งองค์นะครับมีขนเจ็ดสี มีพระอาคมสูงนะครับเรียกเงินเรียกทองเรียกสมบัติเข้าบ้านเข้าร้าน นะครับเป็นดั่งทอง นะครับทองพระคลังนะครับผม องค์ที่2ก็เป็น นะครับอัญเชิญบารมีของพญาครุฑ นะครับเวชชัยยันนะครับมีร่างกายเป็นเพชรทั้งองค์นะครับเป็นผู้ที่ไล่ภูตผีปีศาจ และเป็นพญาครุฑที่ชุบชีวิตพญานาคทั้งหมดเป็นล้านล้านตัวเป็นองค์พญานาคเป็นพญาครุฑนะครับที่มีความกตัญญู ต่อบุพการีมากที่สุดนะครับใครที่บูชาพญาครุฑนะครับต้องหมั่นทำความดีและจะมีบุญวาสนาและที่สำคัญควรมีศีลธรรม นะครับอยู่ในใจเป็นหลักนะครับ ในเรื่องของมีศีลธรรมนะครับผมพญาเวนไตยนะครับ คือบารมีองค์ที่3ที่พระอาจารย์วราอัญเชิญมาก็คือมีร่างกายเป็นมรกตมีฤทธิ์เดชมาก เป็นองค์ที่สู้กับพญานาคและคอยสั่งสอนพญานาคให้อยู่ในศีลธรรมไม่ทำร้ายมนุษย์และสัตว์นะครับทั้งปวงนะครับ เทพยดาทุกพระองค์รวมถึงผู้ถือศีลและผู้ที่ ถือบำเพ็ญ นะครับตบะเดชะด้วยนะครับองค์พญาครุฑเวนไตยสามารถบินไปได้ทั่วทั้งจักรวาลและก็เอกภพนะครับผม ครับฤทธิ์มากนะครับบินได้ ทั่วจักรวาลเลยนะครับเอกภพ องค์ที่4องค์วายุภักษ์นะครับมีร่างกายเป็นสีขาวมีเมตตามีบารมีมีอานุภาพ ต้านฟ้าต้านดินมิให้โลกแตกได้องค์ที่5นะครับที่พระอาจารย์วราอัญเชิญพญาบารมีมาก็เป็นองค์พญาครุฑสัจจะมหาราช มีร่างกายเป็นทับทิมมีหน้าที่คุ้มครองโลกไม่ให้อุกกาบาตตกมายังโลกมนุษย์ และจะบำเพ็ญไปอีกประมาณนะครับ 2,500 ถึง 5,000 ปี นะครับ เพื่อไม่ให้น้ำท่วมโลกและแผ่นดินยุบเป็นเทพที่กันไฟ ใครที่บูชาจะมีบุญวาสนาและสมาธิดี นะครับ องค์ที่6นะครับก็คือองค์พญาครุฑปรเมศวรมีร่างกายเป็นไพดิน นะครับ หรือมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่ามหาราชเปิดขุมทรัพย์นะครับ เปิดขุมทรัพย์ให้ชาวโลกเป็นพญาครุฑที่มีทรัพย์สมบัติมากกว่าเทพเจ้า16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน อีกทั้งมี บริวารนะครับเป็นท้าวจุลบาลทั้ง4เหนือกว่าเทพ12ราศี และพระอินทร์สวนยังทรงประกาศให้เป็น เจ้าฟ้าเจ้าอากาศนะครับ บารมีองค์ที่7คือพญา ทศยันมหาราชนะครับมีร่างกายเป็นสีฟ้า เป็นผู้มีญาณ10ทิศเป็นฤาษีพญาครุฑผู้ถือศีลและเป็นผู้ที่สร้างความร่ำรวยความเมตตาและเรียกเงินเรียกทองและโชคลาภเป็นเทพเปิดขุมทรัพย์สำหรับคนยากจนและเศรษฐีเป็นเทพแห่งความกตัญญูเป็นเทพที่เสริมสร้างบารมีและบรรดาสรรพสิ่งบนโลกให้สำเร็จทุกประการ องค์พญาครุฑบารมีองค์ต่อไปก็คือ องค์พญาครุฑ นะครับ วัสวัสมหาราชนะครับมีร่างกายสีม่วงอมดำ ควบคุมนักจักรวาลในกระภพและอภิมหาเศรษฐีผู้มีบุญญาธิการสูงผู้มีความเจริญรุ่งเรืองผู้ที่มีตบะเดชะ นะครับและยังคอยดูแล นะครับองค์สมเด็จพระสมณโคดมและพระริยเจ้าและบุคคลที่กระทำความดีนะครับกตัญญูต่อบิดามารดาสังคมและ แผ่นดินนะครับ องค์ที่9นะครับบารมีขององค์พญาครุฑโทครุฑมหาทามหาราชอยู่ในป่าหิมพานต์นะครับเป็นมหาราช คอยปราบผู้กระทำความผิดและเทพที่พึ่งตนผิดจากศีลธรรม นะครับ และโลกียะนะครับผม พญาครุฑเนี่ยนะครับ เป็นความเชื่อในศาสนาพราหมณ์นะครับ ของ นะครับ ของไทยเราเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นศาสนาไทยก็นับถือทั้งพุทธทั้งพราหมณ์นะครับพระนารายณ์ยกย่องให้มีฐานะเท่ากันนะครับเพราะ นะครับ ปราบกันไม่ลงนะฮะท่านก็พญาครุฑก็ นะครับปรมาตนเป็นพาหนะของพระนารายณ์ไปไหนท่านก็เป็นบริวารพาหนะท่านพระนารายณ์ไปด้วยตลอดนะฮะ ท่านมีฤทธิ์มากนะครับ ทาง เมืองไทยเราก็เลยนับถือนะครับเป็นเครื่องหมายทางราชการด้วยนะครับผม นี่ข้างหลังเป็นครุฑ มีหมายเลข number นะครับนวโลหะ2819นะครับองค์นี้สวยนะครับ นวโลหะเนี่ยเป็นเนื้อที่คนนิยมเพราะว่านวะคือ9ครุฑองค์นี้รุ่นนี้ก็คือครุฑเก้าหน้า นะครับร้านก็ขายเกลี้ยง นะครับนึกว่าหมดไปแล้วพอดีจัดร้านแล้วก็เจอหลงนิองค์ นะครับเจอหลงนิองค์ก็เลยมาให้บูชากันนะครับมาพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็น่าจะเป็นองค์ท้ายของร้านแล้วนะครับคงไม่มีอีกแล้วนะครับผม องค์สุดท้ายละ สำหรับเนื้อนวะโลหะนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อเงินเนื้อเงินลงยาก็มีอยู่นะครับอย่างละองค์ นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง และท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ